สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผลพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับในโลกนี้นะครับมีผลไม้มากมายหลากหลายสีสันเหลือเกินนะครับนอกจากที่เราจะรับประทานผลไม้แล้วเรายังนิยมนำผลไม้มาเป็นส่วนประกอบในเมนูคาวหวานต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะนอกจากความหวานของเขาที่มีอยู่ตามธรรมชาติของผลไม้ชนิดนั้นๆแล้วนะครับเนื้อสัมผัสรสชาติอื่นๆความหอมที่มีอยู่ในผลไม้ยังสามารถเป็นตัวชูรสและก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับเมนูคาวหวานต่างๆได้อีกด้วยนะครับและผลไม้นะครับก็ยังมีความหมายดีๆสื่อถึงการออกดอกออกผลด้วยเมนูในวันนี้ทุกเมนูมีผลไม้เป็นส่วนประกอบครับผมขอเรียกว่าเมนูเจริญผลครับสิ่งที่อยู่ในมือผมนะครับอาจจะหน้าตาไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เพราะว่าก็ไม่ได้เป็นที่นิยมสำหรับคนไทยมากเท่าไหร่นักนะครับนั่นก็คือลูกอินทผลัมนะครับลูกอินทผลัมเนี่ยเขามีรสชาติที่ค่อนข้างหวานนะครับจะต้องบอกว่าตัวแร่ธาตุและวิตามินที่อยู่ในอินทผลัมนะครับเยอะแยะมากมายแมกนีเซียมฟอสฟอรัสนะครับธาตุเหล็กทองแดง เรียกว่าไล่มาเนี่ยยาวมากเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยการรับประทานอินทผลัมทุกวันนะครับจะทำให้ระบบการย่อยอาหารในช่องท้องของเราดีนะครับแล้วก็ระบบประสาทระบบความจำก็ดีด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะเอาอินทผลัมตัวนี้มาทำเป็นเค้กแบบง่ายๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับนอกจากอินทผลัมแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะใส่ตัวถั่วพีแคนด้วยซึ่งตอนนี้ผมอบถั่วพีแคนนะครับใช้เวลาประมาณ8นาทีที่150องศาให้เขาสุกขึ้นมาก่อนนิดนึงเวลาไปทำเค้กจะได้หอมๆนะครับก่อนอื่นนะครับเราเตรียมพิมพ์โหลบขนาด4x7 นิ้วแล้วก็รองด้วยกระดาษไขนะครับแล้วครับเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบของแห้งก่อนแล้วกันก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีผงฟูผสมรวมกันนะครับ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนำไปร่อนแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปผสมนะครับซึ่งได้แก่น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาว แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ พีแคนของผลก็ได้แล้วนะครับผมนำพีแคนออกจากเตาอบครับในขณะเดียวกันนะครับเราปรับอุณหภูมิให้เป็น160องศาครับสับพีแคนหยาบๆและใส่ลงไปในส่วนผสมของแป้ง ผ่าครึ่งผลอินทผลัมนะครับแล้วก็นำเมล็ดด้านในออกครับ ตัวเนื้ออินทผลัมนะฮะเขาจะมีลักษณะเป็นครีมครีมนิดๆนะครับถ้าเกิดเราบี้ออกมาเนี่ยฮะจะลักษณะคล้ายๆกับแยมเลยนะครับทีนี้เวลาที่เราตัดนะครับ มันจะติดมีดเล็กน้อยนะฮะเรามีดจุ่มลงไปในแป้ง นะครับจะทำให้ตัดง่ายขึ้นครับตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็นำอินทผลัมทั้งหมดนะครับใส่ลงไปในส่วนประกอบของแป้งครับเคล้าอีกทีให้กระจายดีครับ สำหรับเค้กอินทผลัมสูตรนี้นะครับผมเลือกที่จะใช้นี่ครับ shortening น้ำมันรำข้าวนะฮะแทนการใช้เนยสดครับ เนื่องจากว่า shortening น้ำมันรำข้าวเนี่ยนะฮะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ มีกรดไขมันอิ่มตัวเนี่ยครับที่น้อยกว่าเนยด้วยนะครับ เอาละเราใส่ลงไปในหม้อนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปละลายครับ ที่สำคัญนะครับ shortening น้ำมันรำข้าวเนี่ยไม่มีกลิ่นและก็ไม่มีรสครับเวลาที่เรามาทำเค้กใดๆก็ตามนะครับอย่างเค้กอินทผลัมเนี่ยครับก็จะทำให้เราได้รสชาติของอินทผลัมแล้วก็พีแคนอย่างเน้นๆเลยนะครับเอาละใช้125 กรัมนะฮะชั่งให้ถูกต้องใส่นมลงไปครับแล้วก็ตั้งไฟครับ ในสูตรนี้เราใช้ไข่ทั้งหมด2ฟองนะครับตอกลงในถ้วยผสมเลยครับผม คนให้ส่วนประกอบทั้งหมดละลายดีนะครับพอละลายดีแล้วเรายกออกจากความร้อนครับ เทลงไปเลยครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบของไข่ตามลงไปครับ คนให้เข้ากันครับแล้วเราก็นำใส่พิมพ์ นำเข้าอบนะครับที่160 องศาเป็นเวลา1ชั่วโมง15 นาทีนะครับหลังจากการอบผ่านไป20 นาทีเราหาแผ่นฟอยล์นะครับ แปะไปที่ผิวหน้าเพื่อไม่ให้ผิวหน้าคล้ำเกินไปครับ เอาละครับหลังจากที่เราเอาออกจากเตาอบนะครับเราควรจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนนะครับแล้วค่อยเอาออกจากพิมพ์ครับ เอาละเรียบร้อยแล้วครับวิธีการรับประทานก็ง่ายๆคุณผู้ชมก็สไลด์ตามขนาดที่เราต้องการรับประทานนะครับเราสามารถรับประทานคู่กับแยมผลไม้หรือจะไอศครีมวานิลาก็เข้ากันดีนะครับ วิธีการทำไม่ยากนะครับแถมยังมีรสชาติอร่อยและได้ประโยชน์และคุณผู้ชมนะครับยังสามารถทำล่วงหน้าได้ด้วยครับผลว่านอกจากรับประทานเองแล้วเค้กสูตรนี้ยังเหมาะกับการให้เป็นของขวัญในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับเอาละครับและนี่ก็คือเมนูเจริญผลเมนูแรกที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับเค้กอินทผลัมครับ พาสต้าของแอคเนซี่ไม่ได้ใช้ปรุงได้แค่เพียงเมนูจานเส้นสไตล์อิตาเลียนเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะนำเฟตตูชินี่ของแอคเนซี่มาปรุงในรูปแบบสไตล์จีน ให้คล้ายๆกับข้าวผัดหยางโจวในเมนูที่มีชื่อว่าเฟตตูชินี่ผัดหยางโจวครับ ตั้งน้ำเพื่อต้มเส้นเฟตตูชินี่ให้ได้ระดับ al dente ระหว่างนั้นใส่น้ำมันลงในกระทะ ผัดกระเทียม ขิง และกุนเชียงจนหอมดี ใส่กุ้งตามลงไป หลังจากนั้นตอกไข่ที่มุมหนึ่งของกระทะ ยีให้ไข่พอสุก แล้วก็ใส่เส้นเฟตตูชินี่ลงไป ตามด้วยหมูแดง ถั่วลันเตา ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และพริกไทย เร่งไฟผัดจนร้อนดี ตักใส่จานเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยต้นหอมซอย และนี่ก็คือเฟตตูชินี่ผัดหยางโจวจากพาสต้าแอคเนซี่ครับ
โรงเรียนของเราทั้งอาคารนะคะท่วมพื้นค่ะ หนังสือกระจัดกระจายถูกน้ำท่วมหมด หลังคารั่วนะคะ เวลานักเรียนเรียนเนี่ยน้ำก็หยด เด็กๆก็ยังมีความมุ่งมั่นในการที่จะมาเรียนก็ทำให้คุณครูทุกคนเนี่ยค่ะ มีกำลังใจเป็นคุณครูมืออาชีพต่อไปค่ะ ครูก็นึกถึงบริษัทใจดีบริษัทหนึ่ง ซึ่งเขามีความห่วงใยต่อการศึกษาของประเทศชาติตลอดมา
ด้วยความห่วงใยจากเรา บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ 48 ปีหัวม้าลาย กับหม้อรุ่น limited ขายพร้อมกระทะ non-stick เพียง 548 บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกระบอกน้ำสีสดใสในราคาเพียง 1 บาท ถึง 30 ธันวาคมนี้
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวขิง Oryzanol 5,000 ppm พาสต้าแอคเนซี่ ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
มีสลัดมากมายนะครับที่มีผลไม้เป็นส่วนประกอบนะครับ เวลาที่เราเห็นแอปเปิลเห็นองุ่นเนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อให้เดานะครับ ก็คงจะเดาถูกนะครับสำหรับบางคนว่าจะต้องเป็นสลัดที่มีชื่อว่าวอลดอฟนะครับวอลดอฟเนี่ยครับเป็นสลัดมาตรฐานนะครับ มีต้นกำเนิดที่โรงแรมที่ชื่อว่าวอลดอฟนะครับอยู่ในนิวยอร์กซิตี้นะครับ วันนี้ครับผมจะเอาวอลดอฟสลัดนะครับมาใส่เส้นพาสต้าให้เป็นเมนูที่เรารับประทานและสามารถอิ่มได้มากขึ้นนะครับ เมนูนี้มีชื่อว่าวอลดอฟพาสต้าสลัด ซึ่งพาสต้าที่เราใช้นะครับวันนี้ขอใช้เป็นเส้นที่มีชื่อว่าริกาโตนี่ริกาโตนี่จะเป็นเส้นที่เป็นป้องใหญ่ๆนิดหนึ่งนะครับสาเหตุที่ผมเลือกเส้นนี้เนี่ยก็เพราะว่าตรงเส้นของเขาครับจะมี เป็นริ้วๆนะครับตัวริ้วๆเนี่ยครับเวลาที่เราทำสลัดและโดยเฉพาะสลัดที่มีลักษณะเป็นครีม เขาจะช่วยจับตัวซอสให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือลงไปเยอะๆนะครับเส้นตัวนี้ค่อนข้างใหญ่ใช้เวลาต้ม13 นาทีครับเราใส่ลงไปก่อนเลยเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนประกอบกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัว celery นะครับเราใช้ประมาณ1ก้านนะครับเราก็เอาใยผิวด้านนอกออกนะฮะเวลาที่เราทานเราจะได้ไม่เป็นเส้นๆติดฟันนะครับเราก็ซอยเป็นชิ้น ไม่ต้องเล็กมากนะครับประมาณครึ่งเซนครับ องุ่นเขียวเราผ่านะครับแล้วเอาเมล็ดด้านในออกครับ อีกกระทะหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทอดเบคอนครับหั่นเบคอนเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ในชามผสมนะครับมายองเนส sour cream น้ำมะนาวเล็กน้อยครับ พริกคาเยน พริกไทย เกลือ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ น้ำสลัดอาจจะดูน้อยนะครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราใส่ผลไม้เลยลงไปน้ำก็ออกเยอะมากขึ้นแอปเปิลนะครับหั่นครึ่งครับผม เอาใจกลางออกนะครับ ซอยเป็นแผ่นบางๆครับ ใส่ลงไปในน้ำสลัดครับผม เคล้าให้เข้ากันนะครับ ใส่องุ่นแล้วก็ celery ที่เราเตรียมไว้ลงไปครับ พาสเล่นะครับสับหยาบๆครับ แล้วก็ใส่ลงไปด้วยครับ เช่นเดียวกับถั่วพีแคนครับ ถั่วพีแคนแล้วก็สับหยาบๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นพาสต้าสลัดที่ หลากเนื้อสัมผัสมากนะครับ พาสต้าของเราก็ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ เอาละ วอลดอฟพาสต้าสลัดของผมพร้อมที่จะลงจานแล้วครับ แล้วเราก็นี่นะครับใส่เบคอนที่เราทอดไว้ลงไปด้านบนครับ ก่อนเสิร์ฟโรยด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อยนะครับต้องบอกว่าเมนูจานนี้นะครับสามารถเป็นอาหารหลักสำหรับมื้อเบาๆของคุณได้เลยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งพาสต้าที่มีผลไม้เป็นส่วนประกอบนะครับวอลดอฟพาสต้าสลัดครับ
คุณว่าอาหารรักเราแค่ไหน มะเขือเทศให้สิ่งดีๆต่อร่างกาย หน่อไม้ฝรั่งก็ให้ประโยชน์ ปลาทะเลก็เหมือนกัน ให้อาหารรักคุณมากขึ้น ปรุงด้วยน้ำมันรำข้าวคิงชนิดโอริซานอล 5,000 ppm ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับทุกจานโปรด คิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ
มา happy ปีมะเมียก้าวสู่ 48 ปีหัวม้าลาย กับหม้อรุ่น limited ขายพร้อมกระทะ non-stick เพียง 548 บาท แถมสิทธิ์แลกซื้อกระบอกน้ำสีสดใสในราคาเพียง 1 บาท ถึง 30 ธันวาคมนี้
เป็นครับ
ค่ะ
แก๊สโซฮอล์95เต็มถังครับ ครับผม
ทำไมต้องแก๊สโซฮอล์ด้วยล่ะคะพ่อ
ผู้ช่วยลดมลพิษ และยังช่วยลดการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ แถมประหยัดเงินด้วยนะลูก
โอ้ดีจังเลยค่ะ พ่อรู้ได้ไงอะคะ
รักพ่อใช้พลังงานอย่างพอเพียง กระทรวงพลังงาน
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราเฮอริเทจ หนังสือ Candyman ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก
ถ้าพูดถึงเค้กนะครับที่ผลไม้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ยังสามารถให้เป็นของขวัญกันได้ เพราะว่าเค้กตัวนี้มีอายุที่ค่อนข้างจะเก็บได้นานนะครับ บางทีเนี่ยสามารถเก็บในช่องแช่แข็ง พอจะรับประทานก็เอามาหั่นเป็นสไลด์สไลด์ได้เลยนะครับ นั่นก็คือฟรุตเค้กนั่นเองครับและฟรุต